มื้อนี้ยายสิมาทำความสะอาดนำเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นสิรณรงค์ ฆ่าลูกน้ำยุงลาย ผู้นำชุมชนเพิ่นจะพา ทำความสะอาด รอท่า ชาวบ้านเนาะค่ะ มารวมตัวกัน ทำความสะอาดรอบบริเวณบ้านค่ะ เตรียมเคียงตัดหญ้า พร้อม ก็มา ช่วยกันเบิดบ้านค่ะ
นะคะ
เพราะว่าเข้าฤดูฝน
น้ำก้นตะวันยังเติมบานในเครื่องมันวะ
ต้องกำจัดลูกน้ำยุงลายค่ะ
เติมเติมเติม เติมน้ำก้นตะวัน ถ้าน้ำก้นมันยังไปได้
รอกันค่ะ รอ รอ
ต้องมาด้วยท้อง
ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นรอไทบ้าน รอกันมารวมตัวค่ะ ที่ศาลากลางบ้าน จะตัดหญ้าเทลูกน้ำยุงลายค่ะ รอเตรียมความพร้อมเนาะค่ะ ไทบ้านก็สิมารอกันอยู่ที่ศาลา ทำความสะอาดบริเวณหมู่บ้านค่ะ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็เตรียมความพร้อมค่ะ ผู้ใหญ่บ้านหนุ่มไฟแรง
ไปหาหมอ
ศาลาค่ะศาลา ศาลากลางหมู่บ้าน
ส่วนตัวเราดอก
นี่เครื่องดื
ถ่ายส่วนตัวด่อกบ่เป็นหยัง
มนี่ ให้ไทบ้านกินค่ะ รอไทบ้านค่ะ ที่มารวมตัวกัน
โอ้ยมันไทยให้ต่อตายเบิ่ง ต่อตายอยู่ปากใต้
ผู้ใหญ่บ้านมันต้องเย็นคือได้ไปเที่ยวอั่น
ทำความสะอาดบริเวณหมู่บ้านค่ะ
มันไทยให้ต่อตายเบิ่งว่าข่อยตายแล้ว
นี่ก็คือศาลากลางบ้าน เป็นร้านค้าชุมชน
สร้างภาพ
อืม
เดี๋ยวไปไทยไก่หลาย
บอกไอ้ บอกยายไอ้ เนียนน่ะนะแล้วค่อยลงเซลฟี่ดี
กำลังรวมตัวกันค่ะ ถือไม้กวาดถือ เครื่องตัดหญ้ามาร่วมตัวกันทำความสะอาด รวมตัวกัน ไปทำความสะอาดรอบหมู่บ้านค่ะ
จักสิยืนไสเนี่ย
ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ ที่มาเบิ่งคลิปให้ยายค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ มาร่วมตัวกันที่ศาลานี่ขอบคุณหลายๆค่ะ